สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่ากฎ ยี่สิบ ชั่วโมงแรก ถ้าหากเรามีหลายสิ่งที่เคยคิดว่าอยากทำแต่ไม่มีเวลาเริ่มสักที จะด้วยข้อจำกัดด้านเวลาหรือเหตุผลต่างๆ นานับประการที่หยิบยกขึ้นมา แต่วันนี้นะคะ เราอาจเริ่มทำสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยหลักการฝึกทักษะอย่างรวดเร็วจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ จอช คอฟแมน ผู้เขียนได้เสนอหลักการที่น่าสนใจเกี่ยวกับการฝึกทักษะใหม่ๆ โดยใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งหลักการนี้อาจขัดแย้งกับแนวคิดของ มัลคอม แกลดเวลล์ ผู้แต่งหนังสือเรื่อง Outliers The Story of Success ในปีคศสองพันแปด ที่กล่าวว่าการฝึกฝนทักษะในระดับผู้เชี่ยวชาญนั้น ต้องใช้เวลากว่า หนึ่งหมื่น ชั่วโมง กฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงของ แกลดเวลล์ ยังคงถูกต้อง ถ้าหากเราต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลก แต่กฎ ยี่สิบ ชั่วโมงแรกของคอฟแมน จะเน้นที่การฝึกเพื่อให้เราสามารถก้าวผ่านช่วงแรกที่เรายังทำได้ไม่ดี รู้สึกยากและอาจถอดใจไปก่อน ถึงแม้คุณจะยังไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แต่ด้วยเทคนิคนี้นะคะ คุณจะสามารถพัฒนาทักษะในระดับที่ต้องการได้ด้วยเวลาที่สั้นที่สุด และยังสามารถพัฒนาต่อไปถึงระดับผู้เชี่ยวชาญได้ หากคุณต้องการค่ะ ภาพรวมของหนังสือเล่มนี้นะคะ เราแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อใหญ่ หัวข้อแรกคือการเลือก หัวข้อที่สอง การฝึก และหัวข้อสุดท้ายการพัฒนาค่ะ ซึ่งทั้งสามหัวข้อนี้เนี่ยตกอยู่ภายใต้หลัก สิบ ข้อในการฝึกทักษะอย่างรวดเร็วค่ะ หลัก สิบ ข้อนะคะ มีหลักการอยู่ สิบ ข้อสำหรับการฝึกทักษะอย่างรวดเร็ว หรือที่คอฟแมนเรียกว่าหลักการสร้างความหมกมุ่นชั่วขณะ คุณต้องแสดงถึงความอยากรู้อยากเห็น และความสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จนลืมเรื่องอื่นๆไปชั่วขณะค่ะ เริ่มที่หัวข้อแรกนะคะ เลือก เลือกเนี่ยจะแบ่งเป็น สาม หัวข้อย่อย หัวข้อย่อยแรกคือเลือกทำสิ่งที่สนใจ ถ้าหากคุณมีเรื่องที่อยากทำมากมาย จงเลือกสิ่งที่อยากทำ หรือจำเป็นมากที่สุดในตอนนี้มาฝึกเป็นอันดับแรกค่ะ เพราะโดยธรรมชาติเราจะเรียนรู้ได้เร็วสำหรับเรื่องที่เราสนใจ เช่นถ้าตอนนี้คุณอยากจะว่ายน้ำเป็นนะคะ ก็ให้ไปลงเรียนคอร์สฝึกว่ายน้ำในทันทีเลยค่ะ โดยที่สาเหตุที่คุณอยากว่ายน้ำเป็น เพราะว่าอยากเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์อุทกภัย หรือว่าอยากจะไปดำน้ำกับเพื่อนๆ ไปเที่ยวทะเล ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ที่คุณจำเป็นต้องทำตอนนี้เลยนะคะ คือให้ไปโรงเรียนว่ายน้ำณตอนนี้เลย ข้อสอง ทุ่มเททีละทักษะ การฝึกทักษะใหม่ต้องการการจดจ่อและทุ่มเทที่มากพอ การเริ่มฝึกหลายๆทักษะพร้อมๆกัน จะทำให้คุณใช้เวลาในแต่ละทักษะนานขึ้นกว่าที่ควรจะเป็นค่ะ ถ้าคุณฝึกว่ายน้ำนะคะ อันนี้มินไม่ทราบเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามินก็ว่ายน้ำไม่เป็นเนาะ แต่ว่าคุณควรจะเริ่มฝึกทีละอย่างของการว่ายน้ำอะค่ะ เช่นว่ายท่านี้ก็ฝึกท่านี้ไปก่อน หรือว่าเรียนรู้ทฤษฎีก็เรียนรู้ทฤษฎีไปก่อน เรียนรู้การปฏิบัติก็เรียนรู้การปฏิบัติไปก่อน คือทำทีละอย่างของเรื่องที่คุณกำลังจะเรียนนะคะ ข้อสาม กำหนดระดับทักษะที่ต้องการ ระดับทักษะที่ต้องการเป็นเหมือนกับเป้าหมายหรือสิ่งที่คุณอยากได้เมื่อฝึกสำเร็จค่ะ ซึ่งเป้าหมายของแต่ละคนอาจต่างกัน เช่น เพื่อความสนุกหรือต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป้าหมายที่แตกต่างกันนี้นะคะ ก็จะมีวิธีการฝึกที่แตกต่างกันด้วยค่ะ สำหรับการฝึกทักษะอย่างรวดเร็ว มีกฎที่สำคัญข้อหนึ่งคือ เราควรกำหนดระดับทักษะที่ต้องการให้ต่ำไว้ก่อน เพราะมันจะทำให้คุณฝึกทักษะได้เร็วขึ้น จากนั้นนะคะ ค่อยๆเพิ่มระดับความยากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากคุณต้องการค่ะ ต่อกันที่หัวข้อใหญ่ที่สอง การฝึก การฝึกประกอบไปด้วยสี่หัวข้อย่อยนะคะ ข้อแรก แบ่งทักษะออกเป็นทักษะย่อยๆ ทักษะส่วนใหญ่จะประกอบขึ้นจากทักษะย่อยๆ หลายๆ ส่วนรวมกัน การแบ่งทักษะออกเป็นส่วนย่อยๆ จะทำให้เรารู้ว่าทักษะไหนสำคัญที่สุด หรือมีผลต่อทักษะในภาพรวมมากที่สุดค่ะ ข้อต่อไปหาเครื่องมือที่จำเป็น การศึกษาและเลือกใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ จะสามารถช่วยประหยัดเวลาของคุณได้อย่างมากค่ะ อาจจะไปหาโค้ชที่เขาเก่งมากๆนะคะ ในการช่วยเรา อันนี้จะทำให้เราประหยัดเวลาในการเรียนรู้ได้มากขึ้น ข้อสาม กำจัดอุปสรรคในการฝึก การฝึกฝนอย่างจดจ่อ โดยจำกัดอุปสรรคต่างๆ ทั้งจากตัวเองและสิ่งแวดล้อมรอบข้าง จะทำให้คุณพัฒนาทักษะได้เร็วขึ้นค่ะ อุปสรรคในที่นี้นะคะ อาจจะเป็นการที่เพื่อนนัด มีนัดกับคนรู้จักนะคะ หรือว่าอาจจะอยู่กับคนหมู่มาก มันอาจจะทำให้เราเอาเวลาที่เราจะฝึกเนี่ยไปใช้กับเวลาตรงพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณจดจ่อแล้วก็ลงตารางเวลาไว้ก่อนเลยว่าคุณจะฝึกภายในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยคุณจะฝึกกี่วันวันละกี่ชั่วโมงนะคะ แล้วจดจ่อกับมันให้มากที่สุด ข้อสุดท้ายของหัวข้อการฝึกคือกำหนดเวลาฝึกทักษะ ถ้าคุณไม่มีเวลานะคะ จงทบทวนการใช้เวลาของคุณในแต่ละวันใหม่อีกรอบนึง บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะพบว่าคุณใช้เวลาไปกับเรื่องเปล่าประโยชน์ เช่นการดูทีวี เล่นโซเชียล การฝึกทักษะใหม่นะคะ ใช้เวลาเพียงวันละ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีเท่านั้น แต่ต้องฝึกทุกวันอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ และหัวข้อใหญ่สุดท้ายค่ะ การพัฒนาแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อย่อยนะคะ หัวข้อแรก สร้างผลตอบรับที่รวดเร็ว ผลตอบรับนะคะ คือการรับรู้ระดับการพัฒนาทักษะของคุณค่ะ ถ้าคุณฝึกไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าคุณพัฒนาได้ดีขึ้นแค่ไหน หรือมาถูกทางหรือเปล่า อาจจะทำให้คุณเลิกล้มได้ง่าย หรืออาจเสียเวลาค่ะ ข้อมูลระดับการพัฒนาทักษะของคุณนะคะ อาจมาจากโค้ชของคุณหรือไม่ก็พวกแอปพลิเคชันที่ช่วยในการฝึกก็ได้ค่ะ มันก็จะทำให้รู้ว่าตอนนี้เราไปถึงระดับไหนแล้วนะคะ ข้อต่อไปจับเวลาฝึกเป็นช่วงๆ การจับเวลาจะทำให้คุณมีวินัยและโฟกัสกับการฝึกได้มากขึ้น เพราะว่าในช่วงแรกๆนะคะ เวลาอาจจะดูยาวนาน การจับเวลาเพื่อฝึกเป็นช่วงสั้นๆ สัก ยี่สิบ นาทีแล้วหยุดพัก อาจจะกำหนดเวลาฝึกสัก สามถึงห้า รอบต่อวัน จะทำให้การพัฒนาทักษะทำได้เร็วขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายเน้นปริมาณและความเร็ว ในช่วงแรกนะคะ เราอาจจะต้องละทิ้งความสมบูรณ์แบบไปก่อน โดยหันมาเน้นที่ปริมาณและความเร็วกับรูปแบบการฝึกที่ดีพอในระดับหนึ่งค่ะ เพราะว่าการฝึกที่ดีพอประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทั้งหมดเนี่ย จะทำให้คุณพัฒนาทักษะได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับกฎ ยี่สิบ ชั่วโมงแรก ลองนำเทคนิคของกฎ ยี่สิบ ชั่วโมงแรกไปพัฒนาทักษะใหม่กันดูนะคะ คุณอาจจะพบว่าเรื่องที่เคยอยู่ในรายการสิ่งที่อยากทำสามารถเป็นจริงได้ เมื่อคุณหาข้อมูลและฝึกอย่างตั้งใจด้วยกฎ ยี่สิบ ชั่วโมงแรกค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย